สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันไปในช่วงแรกของมื้อวันที่9เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช 2566 กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดังๆ นะคะมื้อนี้แอดป้าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางต่องวดนะคะ จากปู่จันทร์ค่ะ หลังจากงวดที่ผ่านมาตัวเลขของปู่จันทร์เขามาเป็นบน 35 เป็นตัวกราฟเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ค่ะ ตัวเลขของปู่จันทร์สิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะสวัสดีค่ะ คุณแม่คะ
สวัสดีจ้าลูก
จ้าวันนี้มาติดตามแนวทางเหมือนเดิมค่ะ คุณแม่มีของอาจารย์ท่านไหนมาฝากในคลิปนี้คะ
ของปู่จันทร์ลูก
อ๋อปู่จันทร์งวดที่แล้วนี่ก็เข้า35บนเนาะแม่เนาะ
ใช่
ค่ะ
แต่รู้สึกว่าแถวบ้านเขาน่ะ คนอื่นคนนอกก็มานะ
เหรอคะ
เขามาติดตามคนอื่นคนนอกไม่ใช่แค่เขตในบ้านหรอก
อ๋อ
เห็นว่ามาจากจังหวัดนู่นจังหวัดนี่เหมือนกันนะ
อืมก็แกก็ดังนี้แสดงว่าเนี่ย
มาด้วยตัวเอง เอาของมาให้อะไรมาให้
ค่ะ
ปู่จันทร์น่ะ
จ้ะ
ก็คิดว่านั่นเหมือนกันเพราะพอดีไปเจอพอดี
อืม
ไปเจอว่ามีคนเอาของมาให้คนมาอย่างงู้นอย่างนี้
คนมาหาอะไรเงี้ยเหรอแม่
ใช่มาหาเอาเลขเอาเบอร์น่ะ
อืมจ้ะ
มาจากต่างจังหวัดมั่งอะไรมั่งเนี่ยนะ
ค่ะโอ้แกก็ดังอยู่นะเนาะแม่
ใช่ก็คงจะไปไกลจนบางคนเขาอยากมาดูด้วยตัวเองมาหาเองมาเยี่ยมมายามมัน
อืมมาเยี่ยมมาหาเอาของมาฝากมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะแม่เนาะ
ใช่ นั่นแหละ
จ้ะ
สงสัยแกก็จะเข้าดีนะเนี่ยแต่แม่ก็ไม่ได้สืบได้ถามอะไรก็หรอก
อืม ค่ะแม่
จ้ะ เอาเลขก่อน
จะได้ค่ะ
239
239ค่ะ
39บุญ
39บนค่ะ
เน้น39
จ้า
19บุญ
19บนค่ะ
43บุญ
43บนค่ะ
19ล่าง
19ล่างค่ะ
57ล่าง
57ล่างค่ะ
93ล่าง
93ล่างค่ะ
จ้ะ มีแค่นี้แหละของปู่จันทร์
อืม จ้าแม่
แต่ทีนี้พูดถึงว่าคนอื่นเขาไม่ได้มาเอาอย่างเราหรอก
จ้า
คนอื่นเขาก็เอาตัวอื่นไปด้วยแล้วเขาก็บนล่างอย่างเงี้ยเขาตีบนล่าง อันนี้เพื่อนแม่มันเอาเองมันให้เขาทำแบบนี้มาเอง
อืม ให้ทำแบบเน้นๆน่ะ
ใช่เอาแบบไอ้ตัวคัดๆเน้นๆมาน่ะ
จ้า
มันบอกไม่ออกหลายตัวหรอกออกตัวเดียวมันบอก
ค่ะ
ออกตัวเดียวบนตัวเดียวล่างตัวเดียวนั่นแหละ
อื
เก่งๆมาให้เลยที่ว่าแน่ๆว่างั้น
ค่ะ
แต่ก็ไม่รู้แน่ไม่แน่แหละ
จ้ะ
แต่บางทีเราผิดเขาอาจจะถูกก็ได้
ใช่ อ๋อ คนที่มาเอานี่คือเขาเอาไปทั้งหมดเลยเนาะแม่เนาะ
ใช่เอาทั้งหมดเลยก็มันก็มีไม่กี่หาง
จ้ะ
สี่หางห้าหางอย่างเงี้ย
ค่ะ
บนห้าหางล่างห้าหางหรืออะไรอย่างเงี้ยทั้งหมด แล้วแต่น่ะ
ค่ะ อืม
แอดมันก็จะถูกอ่ะ
ค่ะ
แต่ทีนี้คุณนายเขาเอาแบบนี้ก็เอาแบบนี้แหละ
ค่ะ
คุณนายก็เอาหลายเจ้าไงมันก็ถูกงั้นแหละ
ค่ะ คุณนายให้คัดๆเลย
ให้คัดให้เลยแบบนี้ไม่ว่าเลขใครก็ช่าง
ค่ะ
ถูกผิดรับผิดชอบเอง
อืม
ไม่ยาก
<laughs> ค่ะ
ถูกผิดรับผิดชอบจ่ายอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าไม่ถูกเลยก็จ่ายน้อยหน่อยถ้าถูกก็จ่ายเยอะหน่อย
จ้ะ
คุณนายรับผิดชอบไม่เกี่ยวเขาก็เลยทำให้
ค่ะแม่
ขอไงก็ได้งั้นแหละ
แต่ว่าที่เก่งๆมานี่แกก็เก่งให้ตัวถูกทั้งนั้นเลยเนาะแม่เนาะ
ก็เก่งก็เท่าที่เห็นมาน่ะเก่งที่ก็เข้าแต่มันเข้าเน้นมั่งไม่เข้าเน้นมั่งเข้า
ใช่ ค่ะ
แต่มันก็อยู่ในตัวที่นี่แหละในตัวที่คัดมานั่นแหละ
ในตัวที่คัดมาจ้ะแม่
ใช่นั่นแหละ
อืม ค่ะ
แต่มันแม่ก็แปลกว่างวดที่ผ่านมาทำไมมันไป35หมดทำไมมันไม่เข้า53กันสักคนแม่ก็งง
มีใช่ มีแต่35 35 35
ไม่ไปได้มายังไงกันเนาะ
จ้ะแม่ แต่ว่างวดนี้แรงแรงมาจากทางของแม่นี่มี19กับ14เนาะที่แรงมา
อะไรกัน ใช่
ค่ะ
ช่วงนี้
ช่วงนี้แรง19 14อืม ก็รอดูนะแม่เนาะ
แล้วก็ 57นี่แหละ57 93ล่างอะไรเงี้ย
จ้ะใช่แม่
แม่ว่ามันจะมากัน
ค่ะ
เพราะเจ้ายังไม่ได้กล่าวถึงก็ยังมีแบบนั้นแหละ
อืม ค่ะ
ยังไม่ได้กล่าวถึงอย่างที่แม่ดูที่ได้มา
จ้ะ
ของแม่จำปากันนั่นแต่ว่าของปู่จันนี่รู้สึกว่า คนมาเยอะคนมาหลายจากแขนง
อ๋อ มาหาปู่จันนี่มาเยอะเลย
มา ใช่
ค่ะ
ไปเจอพอดีแบบมาจาก จังหวัดนู่นจังหวัดนี้อย่างเงี้ยมาจากอำเภอนั้น
อ๋อแต่แม่เจอนี่ก็คนเยอะแล้วเหรอแม่
อำเภอนี้ก็มาเรื่อยๆว่ะปู่จันว่า
บ้านเหรอ
มาเรื่อยๆแต่เลขคำนวณแกน่ะแกออกแล้วแกคำนวณได้เลย
อ๋อค่ะ
ใครมาก็ไม่ผิดหวังหรอก
ค่ะ
สำหรับปู่จันทร์นะใครมาไม่ผิดหวัง
โอ้ มีคนแวะเวียนมาหาตลอด
ใช่ แกก็คนแก่แล้วแหละ รุ่น 80 แล้ว
ค่ะ
แกก็มา เขาก็มาหาแกอยู่เรื่อย แต่แกก็แข็งแรงดีนะ
จ้ะ
แกก็แข็งแรงดี ก็พูด ทางอีสานทางลาวก็บอกว่า แกพูดนัวหัวม่วนใช่ปะ
จ้ะ
<laughs> มีคนหนึ่งมาจากขอนแก่นนี่ไงเนี่ย เขาพูด
ป๊าด ขอนแก่นก็ไปหาเหรอแม่
มา มา
ป๊าด
แถวขอนแก่นก็มา เขาพูดลาว แม่ก็ชอบฟังเขาพูด เขาบอกว่า
ค่ะ
คุณตานี่เพิ่นเว้า <laughs> เว้าดี
ค่ะ
ว่างั้น แม่ก็นั่งฟังเขา แม่ก็นั่งดูเขา เขาพูด แม่ก็เลยจำเอา
จ้ะ คุณแม่
เว้านัวหัวม่วนว่าซั่น
ค่ะ
<laughs> ก็เลยตาเห็นปู่จันทร์ถามว่า เจ้า ปู่จันทร์ก็จะพูดลาวเป็นอยู่เด้
จ้ะ
ว่าเจ้าอยู่บ้านใดล่ะ ว่างั้น
จ้ะ
เขาก็บอกว่า โอ๊ย ข้อยคนขอนแก่น ว่างั้น
จ้ะ
ข้อยลูกในบ้านหว่านในสวน เพิ่นว่า
จ้ะ
<laughs> แม่ก็จำคำพูดมา
ค่ะ
เออ พูดดีนะ <laughs> พูดดี
ค่ะ
ลูกในบ้านหว่านในสวน ว่างั้น
ค่ะ
ของจังหวัดขอนแก่นเลย ว่างั้น ไม่ใช่เป็นคนที่อื่นเลย
จ้ะ โอ้ ไปไกลเหมือนกันนะ ขอนแก่นไปโคราชเนาะแม่
เขาก็มา
จ้ะ
โอ้ย ที่อื่นก็มา ไม่ใช่แต่ขอนแก่นที่
จ้ะ
ทางไอ้สุรินทร์ บุรีรัมย์ ทางไหนเขาก็มากันเห็นว่านะ
โอ้ แกดังไกลนะเนี่ย
เออ เพราะว่ามันมีญาติต่อๆ กันน่ะนะ
ปากต่อปากบอกต่อกันเหรอแม่
ปากต่อปาก บางคนเขาก็มาเที่ยวโคราชด้วย เขาก็มาด้วยไง
อ๋อ จ้ะแม่
เขาก็แวะหาอะไรเงี้ย
จ้ะ
แล้วก็มาขอหวยด้วยอย่างเงี้ย คือว่ามาก็ได้โลดน่ะ เขาว่า
มาก็ได้เลย
เขาว่า
จ้ะ ก็ทำไว้รอเลยเนาะ
แต่เขาบอกว่ามาก็ได้โลด เขาว่าอย่างนี้นะ
ค่ะ
เออ
จ้ะคุณแม่
แม่ก็พูดไปตามที่เขาบอกนั่นแหละ
ค่ะ จ้ะ
เขาพูดลาว แต่แม่ไม่กล้าพูดหรอก พูดลาวตกไก่
<laughs> ค่ะ อ่ะ หนูทวนตัวเลขของปู่จันทร์นะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ชุดบนนะคะ มี 239 39 19 แล้วก็ 43 นะคะ
จ้ะ
จ้ะ เน้น 39 ค่ะ
จ้ะ
ล่างก็จะมี 19 57 แล้วก็ 93 นะคะ
จ้ะ
จ้ะ คุณแม่ มีแค่
เลขมันก็คล้ายๆ กัน แต่ว่ามันเน้นคนละตัว
ใช่ค่ะ
ชอบไปคนละอย่าง
จ้ะ
แต่เลขมันก็คล้ายๆ กัน มีพ่วงอยู่แค่นั้นแหละ
จ้ะ คุณแม่
จ้ะ แม่ว่าอยู่คนละประเทศ ทำไมมันมาไอ้นั่นกัน
ค่ะ
คนหนึ่งอยู่ทางทิศนี้ คนหนึ่งอยู่ทิศนู้น
มาเหมือนกัน
เลข
มาเหมือนกันสามคู่สองคู่เลยนะนี่แม่เนาะ
นั่นแหละบางทีน่ะมันเหมือนกันหมดเลยเอาก็คิดดู
ค่ะ
35คือกันหมดน่ะเอา
ค่ะ
มันเป็นไปได้ยังไงเอาคนที่อยู่ไกลๆกันน่ะ
ค่ะ แต่ว่างวดนี้เลขออกตรงวันแล้ว
แทนที่จะมี
เลขคงจะตรงเหมือนอย่างที่เพิ่นทำเนี่ยหนูคิดว่าไม่น่ากลับเหมือนงวดที่แล้วนะแม่คิดว่านี่ความคิดเห็นส่วนตัว
อาจจะใช่มั้งเพราะมันเคยเป็นอย่างนั้นอ่ะ
จ้าคุณแม่
เพราะว่ามันไม่เกี่ยวคือว่ามันตรงวันแล้วมันอาจจะตรง
ใช่
ถ้าผิดก็ผิดไปเลยถ้าตรงก็ตรงไปเลยสงสัย
ค่ะคุณแม่ จ้าจ้าแม่
ถ้าผิดก็คิดว่าผิดไปเลยมั้ง
จ้า
จ้ะ
จ้าจ้าเอามีแค่นี้เนาะของปู่จันทร์นะคะแม่
ได้มีแค่นี้แหละลูกแล้วต่อไปก็ของแม่จำปาเนี่ยแหละ
จ้าจ้า อ๋อได้ค่ะคุณแม่ นั้นหนูก็ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะขอให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะร่ำๆรวยๆเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยทั้งสองท่านนะคะ
จ้ะจ้ะ จ้าลูก
จ้าขอบคุณคุณแม่มากๆเลยค่ะสวัสดีนะคะ
จ้า
สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากปู่จันทร์นะคะตัวเลขชุดบนค่ะมี2 3 9 3 9 1 9กับ43ค่ะบนเน้น39เด้อพี่น้องเด้อส่วนเลขล่างค่ะล่างนะคะ1957กับ93พี่น้องค่ะอย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมค่ะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์ลุ้นทุกตัวนะคะนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนโชคโชคมันมันลำลำรวยเฮงเฮงปังปังค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะจากปู่จันทร์นะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่ก็เป็นในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ